ประเด็นที่น่าสนใจต่อมาก็คือ นะครับ ประเด็นที่ นะ เมื่อ วัตถุอยู่ไกลมากจากกระจกมากๆนะครับวัตถุ อยู่ ไกล จาก กระจก มาก ซึ่ง ความหมายตรงนี้ก็หมายถึง ถ้าเราให้ระยะ s นะครับ มีค่ามากกว่า ปริมาณที่เกี่ยวข้องซึ่งปริมาณที่เกี่ยวข้องในที่นี้ คือ r ฉะนั้น s มากกว่า r มากๆนะครับ ทีนี้ ในกรณีนี้เราก็เคยพูดไว้หลายครั้งแล้วคำว่าถ้าเกิดเราได้เงื่อนไขที่มีปริมาณอันหนึ่งมากกว่าปริมาณที่เกี่ยวข้องอื่นๆมากๆเนี่ย เราอาจจะประมาณให้ s เข้าใกล้ infinite ใช่ไหมครับ เมื่อ s เข้าใกล้ infinite จะเกิดอะไรขึ้น นะฮะ จะเห็นว่าเมื่อ s เข้าใกล้ infinite เมื่อเราแทนค่าลงไปในสูตรเศษ1ส่วน s บวก เศษ1ส่วน s prime มีค่าเท่ากับ2ส่วน r เมื่อ s เข้าใกล้ infinite ก็หมายความว่าเทอมแรกนี้จะกลายเป็น0ใช่ไหมครับ เทอมแรกนี้จะกลายเป็น0เราจะได้ว่าเศษ1ส่วน s prime เท่ากับ2ส่วน r หรือ ผลที่ได้ก็คือ s prime มีค่าเท่ากับ r ส่วน2นะ s prime มีค่าเท่ากับ r ส่วน2นะ ทีนี้เราลองมาดู ความหมายทางกายภาพนะของ ผลตรงนี้ นะครับ s มีค่าเข้าใกล้ infinite หมายความว่าอะไร สมมติเรามีกระจก นะครับ แล้ว วัตถุอยู่ที่นี่ นะ สมมติว่าเราดู แนวแสงสองแนว นะครับ แนวหนึ่ง ก็คือขนานกับแกนมุขสำคัญ อีกแนวหนึ่งวิ่งมาเจอที่จุดยอด ของ กระจกนะแล้วมุมตัวนี้ เป็นมุม ซีตา นะครับ มุมตัวนี้เป็นมุมซีตา ถ้า เราขยับ วัตถุให้ออกห่างจากกระจกออกไปเรื่อยๆนะฮะ กระจกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วคราวนี้ ให้วัตถุห่างออกมานะเหมือนเดิมเราดูแนวแสงสองแนวก็คือ แนวที่ วิ่งขนาน กับแนวที่ผ่านจุดยอด คุณก็จะเห็นว่า มุมซีต้า ตัวนี้ จะ ลดลง ใช่ไหมครับ ถ้าเรายิ่ง ให้ วัตถุเนี่ยอยู่ห่างจากกระจก มากขึ้นเรื่อยๆ นะ อย่างนี้ นะครับ มันก็เห็นว่าถ้าคุณวาดแนวแสงขนาน แล้วก็ แนวแสงที่ผ่านจุดยอด มุมซีต้าตัวนี้ก็จะ ลดลง ไปอีก ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น หมายความว่าถ้า เราได้ เมื่อ s เข้าใกล้ infinite s เข้าใกล้ infinite นะครับ เราจะได้ว่า แสงที่มาจากวัตถุเนี่ย แสง จาก วัตถุ นะฮะจะกลายเป็น แสงขนาน นะครับแสงจากวัตถุจะเป็นแสงขนาน หมายความว่าอะไร หมายความว่า ถ้าเรามีกระจก นะครับ นี่เป็นแกน อกสำคัญ แล้วเราให้แสง ขนาน วิ่งเข้ามา แสงที่สะท้อนจากกระจกจะวิ่ง แสงที่สะท้อนจากกระจกจะวิ่งกลับมา ทุกๆเส้นนะครับ จะกลับมาตัดกันที่จุดจุดเดียว นะครับ ก็คือที่ ระยะภาพ S prime นะครับ ซึ่ง ระยะ S prime ตัวนี้ มีค่าเท่ากับ r ส่วน 2 เราเรียกระยะ r ส่วน 2 ตัวนี้ว่า ระยะโฟกัส ซึ่งจะเห็นว่ามันก็ สมเหตุสมผลนะฮะถ้าแสงขนานวิ่งมาแสงทุกจะสะท้อนจากกระจก จะมาตัดกันที่จุดโฟกัสทั้งหมด นะครับ